หมวดไทย
เหรออ๋อถึงว่า นั่นมันน่ากลัวเนาะแล้วเด็กจะสอบวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วจัดปัดฉิมวันจันทร์นี่อีก คือว่าไม่อยากเข้าเลย อ๋อถึงว่าห้องภาษาไทยเมื่อวานนี้เขาปิด ห้องไอ เออ อ๋อเหรอใครใครอะใครปิด
เขาบอกใครไม่รู้ เพื่อนผมบอก มารับมา
เอ้ยไม่รู้เรื่องเลยนะนะเรียนอยู่หมด อืม น่ากลัว ฉะนั้นไม่ครูไม่นัดไม่อะไรทั้งสิ้นแหละวัน สอบ อ๋อโดนกักถูกกักตัวถึงว่าไม่เห็นมีครูภาษาไทย อ่า ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย เย็นอะ หมวดภาษาไทยปิดหมวด แสดงว่าต้องในหมวด นักเรียนคะ เข้ามาหมดหรือยัง ที่จริงเราเราปิดคอร์สแล้วเนื้อหาต่างๆนะคะแบบฝึกหัด ทุกอย่างมีเฉลยหมดอาจจะไม่ละเอียดนักเรียนอ่านแล้วก็สรุปอีกรอบนะคะบางข้อมันก็จะเป็นวิธีทำเลยซึ่งไม่มีสูตรมีอะไรนักเรียนก็ไปปรับใช้เอานะคะ มันเป็นการบางข้อก็บรรยายละเอียดบางข้อก็ไม่ละเอียด ก็ไปปรับเอาอย่างบางข้อมันหาออกมาเลยเป็น พี เอ บวก พี บี บวก พี ซี ซึ่งมันก็คือ พี เอ Union B Union C นะคะแต่มันจะเป็นแสดงวิธีทำออกมาเลยก็มีเพราะฉะนั้นนักเรียนก็อ่านแล้วก็ไปปรับเอา นะคะแต่คำตอบเนี่ยคือคือมันถูกอยู่ นะคะอ่ะทีนี้ในเรื่องของงาน ชี้แจงนะคะ ชีตมีอยู่ด้วยกันสามบทสามเรื่องอ่ะเรื่องที่หนึ่งความน่าจะเป็นพื้นฐานซึ่งเราปิดคอร์สไปนานแล้ว อ่ะชีตที่สองก็จะเป็นความน่าจะเป็นเพิ่มเติมซึ่งเพิ่งจะจบไปเมื่อวานนี้ แล้วก็ชีตจำนวนเชิงซ้อน นักเรียนจะต้องเปิดส่งให้ครูดูทุกหน้าว่าได้จบไหมนะคะนี่ก็เป็นรายละเอียดของคะแนน ส่วนหนึ่งจากห้าสิบคะแนนทั้งสมุดแบบฝึกหัดชีตเนี่ยครูตรวจหมด ตรวจทีละหน้าใคร คือมันจะแก้ไขไม่ได้แล้วถ้าสมมติว่านักเรียนส่งมาไม่ได้ทำห้าหน้าเนี่ยก็จะหักคะแนนไปเปิดให้ครูดูทีละหน้าละหน้านะคะอ่ะทีนี้นักเรียนจะมาส่งด้วยตัวเองก็ได้ที่ห้องนะคะก็คือภายในสัปดาห์นี้ถึงวันศุกร์ ถึงวันศุกร์ แล้วก็วิธีที่สองถ้านักเรียนไม่มาส่งด้วยตัวเองก็คือจะต้อง ถ่ายรูปส่งหรือสแกนเป็น พี ดี เอฟ นะคะมันจะได้ในหนึ่ง อ่าในหนึ่งงานมันจะได้ครบทุกหน้าครูก็ทำไม่เป็นเราก็ไปศึกษา ข้อมูลเองแล้วกันนะคะครูแนะนำไม่ได้อันนี้ครูไม่เก่งเท่าพวกเรา นะคะสรุปจะมีชี้สามงานจะทิ้งจะโพสต์ไว้ใน เป็นงานที่นักเรียนจะต้องส่งในพื้นฐานแล้วก็เพิ่มเติมนะคะส่วนแบบฝึกหัดต่างๆครูลงไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นคะแนนสอบ ที่เป็นคะแนนสอบมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งเป็นเรื่องทฤษฎีบททวินามเพราะฉะนั้นตัดออกไปไม่สอบนะคะก็คือหนึ่งหรือสองข้อนี้แหละถ้าจำไม่ผิด คือ เป็นวันที่ มีนักเรียนมาออนไซต์หลายคนแต่ครูไม่ได้สอนครูจะต้องตรวจทีละข้อละข้อนะคะซึ่งยังไม่ได้ตรวจ ให้นักเรียนที่มาเรียนออนไซต์วันนั้นส่งมาใหม่ด้วยครูจะได้ตรวจ นะคะ มีมีวันหนึ่งจำได้ไหมทฤษฎีบททวินามที่ให้ครูแนน สอบแต่แค่เช็คส่ง ยังไม่ได้ตรวจถูกผิด อ่ะอันนี้ครูต้องตรวจถูกผิดเช็คทีละบรรทัด ให้ส่งเข้ามาใหม่ อ่ะมีมีตรวจแล้วของกิติพัฒน์คนเดียวเนาะที่มาให้ครูตรวจทีละบรรทัดทีละอันนะถูกคือจะเช็คการเขียนความถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะให้ให้นักเรียนส่งมาใหม่ด้วยวันนั้นมากี่คน สิบกว่าคนนะเนาะเป็นวันอาทิตย์ครูติดประชุมอ่ะ เออนั่นแหละให้ส่งมาใหม่ด้วยนะคะ เหมือนกับมีไม่ส่งอยู่สองคนนี้แหละไม่ส่งงาน ถ้าจำไม่ผิด ส่งยัง อ่ะ onsite วันนั้นเหมือนส่งหมดเลยแต่ยังไม่ได้ตรวจความถูกต้อง ให้ส่งมาใหม่เนาะ เช็คเช็คไว้แล้วเช็คคนส่งไม่ส่ง แต่คือต้องตรวจความถูกถ้าเป็นสอบจะตรวจนะคะแต่ถ้าเป็นงานจะเช็คแค่ว่ามีไม่มี เพราะว่าสอบนี้ยังไม่ได้เฉลยนะคะเป็นคะแนนเนาะมันจะแยกคนละส่วนคนละส่วนกับห้าสิบคะแนนอยู่คนละกอง อ่าเพราะฉะนั้นให้ส่งมาใหม่ด้วย จะได้ตรวจ ไม่งั้นไม่มีคะแนนมีแค่เช็คส่งกับไม่ส่งเฉยๆคะแนนยังไม่ได้ลงนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ตัดออกไปเลยไม่ได้สอบนะคะ แล้วสำหรับการสอบปลายภาค เป็นออนไลน์ทั้งหมดเนาะใช่ไหมอ่าออนไลน์นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้อ่ะ อะไรนะ หนึ่งข้อคำนิยามที่กระจาย สองข้อใช่ไหมเออนั่นแหละสองข้อเลือกคำหนึ่งข้อแหละเออนั่นแหละ อ่ะให้ส่งมาด้วยถ่ายส่งเลย มีโพสต์ในนี้อยู่เนาะ อ่ามีอยู่นะคะ ส่งด้วย มันเช็คแค่ส่งก็ส่งไม่ได้ถ้าเป็นเป็นข้อสอบอะไม่ได้ต้องตรวจ ยกเว้นถ้าเป็นแบบฝึกหัดจะได้นะคะส่งไม่ส่งเช็คได้ แต่ถ้าสอบไม่ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกงานทุกอย่างให้ส่งภายในวัน เสาร์ ทันไหมวันเสาร์อะทุกอย่าง วันถ้าวันเสาร์ชีททุกหน้าทุกอย่างต้องถ่ายส่งเป็น พี ดี เอฟ หรือนักเรียนจะใช้วิธีการอื่นก็ได้ใดๆก็ได้ นะคะ หรือมานั่งส่งกับครูเลยก็ได้ เลือกเอาแบบใดแบบหนึ่ง นะคะแต่วันจันทร์ไม่ให้มาโรงเรียนนะ วันจันทร์ห้ามมาโรงเรียนมสามกับมหกมีปัดฉิม เด็กก็มาเยอะด้วย อ่าแล้วก็พรุ่งนี้นะคะนัดมีคาบอะไรนะคาบสองหรือคาบสาม เออ อ่าคาบสองนะคะ ครู นัดสอบนะคะพื้นฐานที่อยู่สิบหรือยี่สิบข้อนี้แหละยี่สิบข้อ อ่ะในคาบนะคะไม่ได้สอบนอกเวลาเรียน สอบในเวลา เป็นใช้คำว่ารหัสวิชาพื้นฐานเพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายกว่าเพิ่มเติม จบบทนะคะความน่าจะเป็นอ่ะความน่าจะเป็นส่วนเพิ่มเติมไม่มีสอบ ก็เป็นคะแนนงานไปเลย คาบสองนะคะครูจะเริ่มส่งข้อสอบตรงเวลา นักเรียนก็เข้าสอบได้เลยในคลาสรูม ครูไม่มาพอมากว่าจะเปิดจะอะไรได้เนาะเดี๋ยวส่งตั้งเวลาไว้เลยอ่ะเข้าสอบในคลาสรูมนะคะรหัสหนึ่งศูนย์สามนะคะพรุ่งนี้นะ คสามสองหนึ่งศูนย์สามคลาสรูมห้องนี้
ครูจะสร้างงานให้ส่งชีทใช่ไหมคะ
สร้างค่ะต้องสร้าง เดี๋ยวสักครู่ เรียนก็ถ่ายรูป
ก็คือครูคะมีชีทก็คือมีจำนวนเชิงซ้อนแล้วก็ความน่าจะเป็น อันของพื้นฐานแล้วก็ของเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะพื้นฐานก็ส่งในพื้นฐานนะเพิ่มเติมก็เพิ่มเติมนะแยก พื้นฐานมีความน่าจะเป็นเรื่องเดียว ส่วนเพิ่มเติมมีจำนวนเชิงซ้อนกับความน่าจะเป็น สองเรื่อง พื้นฐานมีนิดเดียว เดี๋ยวสักครู่นะคะเนี่ยสักครู่ อ่าชี้แจงเรื่องงานนิดนึงอ่าทีนี้ ไปลองไปดูข้อนี้นิดนึง อ่าเมื่อวานนี้ผิดก็ไม่มีใครทักท้วงครู คือรูปว่า ถูกเขียน เมื่อวานนี้มันเป็นรูปสีขาวใช่ไหม ห้าทับสามหาแว่นกัน ดูแก้แป๊บหนึ่งนะ ข้อสุดท้าย เดี๋ยวจะให้เรานั่งทำงานแล้วเนี่ยสองข้อ อ่ะข้อนี้ข้อนี้อ่ะข้อหก P A Union B อ่ะข้อหกเนี่ยมีมีถูกหรือผิดข้อหกเนี่ยดูใหม่ดิ อ่ะข้อหกเนาะไม่มีครูท้วงเลย อันนี้เป็นสีขาวนะคะเดี๋ยวจะเปิดให้เราดูรูปอ่ะทุกคนมาที่หน้าเจ็ดสิบแปดนะคะ อ่ะหน้าเจ็ดสิบแปด ข้อหกอ่ะทีนี้ครูจะไปที่รูปแล้วนะ P A Union B Prime อ่ะนี้ดูรูปอันนี้ นี่นะอันเดียวกันนะคะ อ่านี่นะ P A Union B Prime P A อ่ะถูก B Prime ถูก A Union B Prime อ่าได้รูปนี้อ่ะถูก ซึ่งเมื่อวานนี้ครูเขียนเป็นอะไรคะ B ลบ A ใช่ไหมก็คือเอาคำตอบที่ได้เนี่ยคือไม่เอาสีขาวคือเอาสีเขียวอะนี่ ถ้ายูเนียนนี่คือเอาทั้งหมด ที่มาจาก A แล้วก็มาจาก B แล้วก็มาจาก เนี่ยมันทั้งหมด ใน sample space ด้วยก็คือเอาส่วนสีเขียวที่ปรากฏในสองรูปทั้งหมด ใช่ไหมคะความหมายก็คือเอาสีเขียวทั้งหมดพอมาเกิดรูปที่สามคือผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยสีเขียวทั้งหมดปรากฏแบบนี้ ส่วนสีขาวนี่คือเอาไหมคะ ไม่เอาใช่ไหมแต่กลายเป็นเมื่อวานอ่านในในอันนี้ เขียนกลายเป็นว่าเอาสีอะไร สีขาว อ่าเพราะฉะนั้นผิด ต้องเปลี่ยนเป็นไม่เอาสีขาว ก็ใส่อ่ะแล้วเรียนขีดตรงนี้ทุกคนนะคะ prime complement อ่ะขีดแก้ตรงนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวมันผิด เดี๋ยวกลับไปดูใหม่อีกมันจะลืม อ่ะรัฐพรแก้ข้อหกก่อนอ่ะตรงนี้เนาะ หน้าเจ็ดสิบแปดอ่ะเติมขีดตรงนี้นี่นี่ อ่ะจากรูปตรงนี้ดูใหม่ดูใหม่นี่เห็นไหมคะ เนี่ยคือสีขาวอ่ะสีขาวตรงนี้ เราไม่เอาคำตอบเราเอาแต่สีเขียวเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนสีขาวเนี่ยมันหมายถึง B ลบ A แต่เราไม่เอาเราก็ใส่แบบนี้ ใส่ไปแบบนี้ ดังนั้นถ้าเทียบแล้ว A union B prime มันก็คือ B ลบ A prime นั่นเอง อันนี้สัญลักษณ์มัน union นะ อ่า แล้วก็มาต่อ เพราะฉะนั้น อันนี้มันก็จะซ้อนกันอยู่กี่สูตร มันมันจะถูกหมดก็คือต้องแก้นะคะ อันนี้ก็จะได้เท่ากับอ่ะแก้ครูขอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็คือกฎข้อที่เท่าไหร่เนี่ย P A prime ข้อที่สามมันก็คือหนึ่งลบด้วย P ไม่เห็นเลย ไม่ได้เงยหน้าดูจอ อ่า เป็นหนึ่งลบด้วยอ่ะข้อที่สามนะคะ หนึ่งลบด้วย P B ลบ A แบบนี้ ซึ่งก็จะได้เท่ากับ ซ้อน กฎสองข้อนะคะ ก็คือเป็นหนึ่งลบด้วย พี บี ลบ A นี่หมายถึงอะไร พี บี ลบ A พี บี ลบ A ก็คือข้อที่ สี่ก็คือ พี บี ลบด้วย P B intersection A อ่าแบบนี้ อืม สรุปแล้วตัวเลขเนี้ยของเราเนี่ยคือถูก เพียงแต่เอาหนึ่งไปตั้งแล้วก็ลบออกแค่นั้นเอง นะคะ เนี่ยผิดตรงนี้เห็นไหมเนี่ยลืมเขียนแค่ตัวเดียวความหมายเปลี่ยนเลย ถ้านักเรียนไปกาคำตอบห้าส่วนสิบสองก็มี แต่มันไม่ใช่คำตอบที่ถูกนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นแก้เป็นสีเขียวนะคะ มันก็จะได้ เป็น เท่ากับ หนึ่งลบด้วย พี บี ก็คือเท่าไหร่ พี บี พี บี เท่าไหร่ อ่ะสองส่วนสาม พี บี intersection A B intersection A จะเท่ากับ A intersection B อันนี้มันมีสมบัติการสลับที่นะคะ อ่าเท่ากัน ก็เป็น intersection ได้เท่าไหร่ หนึ่งส่วน สี่ อ่าหนึ่งส่วนสี่ครูดูตรงนี้ A intersection B คือหนึ่งส่วนสี่ พี บี พี บี คือสองส่วนสามถูกนะคะ อ่า P พี บี สองส่วนสาม พี เอ ไหนอยู่ข้อไหน อ่า พี เอ พี บี สองส่วนสาม พี เอ เท่าไหร่อ่ะ อ่า พี เอ คือหนึ่งส่วนสาม ใช่ไหม เราต้องใช้ดูตาลายมากปวดตา หาแค่ พี เอ พี บี นะ เท่าไหร่อ่ะดู พี เอ พี บี อ่ะดูห้องดูห้องเจ็ด อ่าเป็นหนึ่งส่วนสี่เนาะ อ่า พี บี สองส่วนสาม พี เอ intersection B เท่าไหร่ intersection B คือ หนึ่งส่วนสี่อ่าสองส่วนสามลบ ด้วยหนึ่งส่วนสี่ก็เป็นเท่าไหร่ อ่าเท่ากับ อันนี้ก็เป็น เขียนใหม่เลยดีกว่า ดูอันเก่าแล้วงง อืม มันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งลบด้วยอ่ะในวงเล็บสองส่วนสามลบหนึ่งส่วนสี่เมื่อวานนี้เราลบแล้วได้เท่าไหร่ ลบด้วย สามสี่ สิบสอง สองคูณสี่เป็นแปดแปดลบด้วย สามส่วนสิบสอง ก็ได้เท่ากับ หนึ่งลบด้วย ห้าส่วนสิบสองอ่ะเท่าเดิมเนาะคือเอาหนึ่งไปตั้งแล้วก็ลบออกก็จะได้เป็นสิบสอง ลบด้วยห้าส่วนสิบสองก็ออกมาเป็น สิบสองลบห้า เจ็ด อ่ะตอบเจ็ดส่วนสิบสองเมื่อวานนี้ตอบห้าส่วนสิบสองมันมีคอมพลีเมนต์อ่ะแก้ ใส่นิดนึงอ่ะแค่ตัวนี้นะคะ เมื่อวานนี้เราเราเอาสีขาวอะคำตอบคืนไม่เอานะเมื่อวานนี้ เนี่ยอันนี้คือ ที่คิดเนี่ยคือคือถามตรงนี้ก็ลืมไป อันนี้คือ B ลบ A สีขาวเนี่ยแต่คำตอบให้เอาสีเขียว เอาสีเขียวมันก็ต้องเป็น B ลบ A พาม แก้นิดนึง ที่เหลือไม่มีปัญหาถูกหมดแล้ว ก็ในสองคาบนี้ก็ให้นักเรียนทำงานต่างๆนะคะเสร็จแล้วก็เตรียม ถ่ายรูปเนาะถ้าเป็น พี ดี เอฟ มันจะเพียงพอนะคะแต่ถ้านักเรียนถ่ายส่งทีละแผ่นละแผ่นมันไม่พอต้องดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรไม่รู้ว่าครูครูเรียกไม่ถูกครูไม่เป็นนะคะ พวกเราก็บอกต่อๆกันแล้วก็แนะนำเพื่อนเอา ก็ส่งมาได้เลยเดี๋ยวครูสร้างเดี๋ยวนี้เลย แล้วพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมสอบในคาบถึงเวลาก็เข้าสอบเลย หนึ่งศูนย์สามนะคะห้อง คลาสรูมห้องคอสามสองหนึ่งศูนย์สาม เพิ่มเติมเราสอบไปห้าครั้งแล้ว แล้วก็มีคะแนนงานน่าจะเพียงพอแล้วส่วนเพิ่มพื้นฐานเราสอบแค่สองครั้งเอง แล้วก็บวกงานแล้วก็สอบจบบทอีกก็พอดี เดี๋ยวครูต้องกลับไปสร้าง
ครูครับ ครูครับ
อะไรคะ
ถ้าทำชีตในเขียนแบบบนใน ไอแพด อะสามารถส่งเป็นไฟล์ตอนส่งได้ไหมครับ
อ่าได้ ส่งมาได้เลย
ขอบคุณครับ
หาวิธีการยังไงก็ได้นักเรียนหาวิธีการยังไงก็ได้ส่งงานให้ครูตรวจให้ได้ เรียนจะทำอะไรก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้ครูตรวจฮะ อ่า อ่า พื้นฐานแล้วก็เพิ่มเติมเรามาทุกวันก็มาเปิดให้ครูตรวจเลย หาวิธีการเอาเองว่าทำยังไง
แม่อาจารย์ปล่อย
ก็ก็ให้นั่งทำงานแล้วปล่อยปล่อย อิสระ ใครมีคำถามอะไรก็เดี๋ยวสักครูครูจะปล่อยก่อนหนึ่งคาบนะคะ เดี๋ยวจะอยู่ในห้องกับพวกเรานี้หนึ่งคาบแล้วก็เราก็สามารถออกทำได้ได้เลย แต่เราต้องมานั่งให้ครูตรวจก่อนออนไซต์ ไม่ควรถ่ายรูปส่งเอามาให้ครูตรวจเลย ฮะ เหรออ๋อพรุ่งนี้มาอีกไหม เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เนาะ มาครูจะไปไหนครูมา
อาจารย์บอกไม่มา
อ๋อมามาได้มามาตรวจงานได้ เออหรือเราเดินไปให้ส่งที่ครูก็ได้แต่ครูมาได้
อาจารย์ก็มาเป็นตัวมาดูก่อน
อ๋อมันเออก็คือสอบอะเนาะ เออใช่เออเดินมาเดินมา เดี๋ยวสร้าง
สอบที่สามก็ไม่แพ้มือ
อ่า อยู่ในนี้ ส่งชีตเนาะ เดี๋ยวนักเรียนวันเสาร์นะคะทุกอย่างงานเคลียร์ให้เรียบร้อยวันเสาร์ เพราะว่าวันอาทิตย์หรือวันจันทร์เนี่ยเขาห้าม คือไม่ให้ให้นักเรียนพักผ่อนพร้อมที่จะสอบไม่ให้สั่งงานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนให้แล้วเสร็จก่อนวันเสาร์ วันเสาร์นะคะ แต่ครูไม่ไม่ได้เขียนว่าครบกำหนด ไม่ควรเกินวันเสาร์ ถามว่าหลังจากนั้นก็คือจะมีตกหล่นไม่กี่คนนะก็คือส่งได้ไม่อยากให้เป็นแบบตกหล่นทั้งหมด เพราะบางคนยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อาจารย์ครับเพื่อนถามว่าชีทกี่คะแนน
อ๋อก็เยอะก็รวมเป็นห้าทุกอย่างทั้งงานทั้งอะไรรวมห้าสิบคะแนนแหละ อยู่ในเกณฑ์ห้าสิบอะ สอบห้าสิบงานห้าสิบ ไม่ส่งไม่ได้อะ ต้องต้องรู้คะแนนถึงส่งนะ
เรียนตอบดิ
เออ
ว่า
งง
หนูย้ายที่นอน
นะ
หนูจะย้ายที่นอนสักห้าวัน
ทำไม
อะไร
เคลียร์งาน
ไม่
จะตีสองตีสามแน่ๆ เดี๋ยวง่วงกระโดดขึ้นนอนเลย
ต้องไปนอนตรงโน้นห้องแก
ส่งให้ตรงรหัส
ไปนอนกับพ่อแกเข้าตอนไหนพ่อไม่มีปัญหาพ่อหลับหลับพ่อ
เช็ครหัสด้วยใคร
หลับพ่ออยู่แล้ว
ได้จะได้จะได้ง่วงกระโดดขึ้นนอนเลย
ส่งมาผิดก็โดนหักคะแนนแน่
แกจะนอนหลับ ทำใจอะไม่เป็นไรแต่พ่อว่าเป็นอะไรเคยนอนอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะเว้งว้าง
บอกบอก
เหมือนอาจารย์ก็น่าจะรู้นะว่าเด็กบางคนมันก็ยังไม่ได้ทำอะแต่กำหนดส่งไม่ให้ส่งไม่ให้ส่งวันอาทิตย์นะให้ส่งแค่วันเสาร์ เพราะว่าวันอาทิตย์ทางโรงเรียนประกาศออกมาว่าให้วันอาทิตย์เป็นวันที่เด็กพักผ่อน
ออกเลยก็ได้
หืม
ให้เพื่อนออกนี้ไปเลย
มันสั่งงานก็เหมือนชาติหน้ามึงจะไม่
อืม
จะได้ไม่ต้องไปทำงาน
ได้สั่ง
เพราะว่าเออถ้านั่นมันเนาะ
มันเปลืองแบบด้วยอาจารย์ออกเลยให้เพื่อนออกเลย
เออ อ่านักเรียนก็ แยกย้ายทำงานได้เลยนะคะแล้วก็พร้อมก็ส่งเลยเพราะว่าถ้ามัน
สร้างสร้างเพจ สร้างเพจสร้างเพจ
เราจะต้องถ่ายรูปถ่ายอะไรส่งมันมันไม่สะดวกนะคะเพราะฉะนั้นครู ตรงนี้ปล่อยเลยเนาะ
ก็ย้าย
ก็เป็นอันว่าวันนี้ก็คือเช็คชื่อให้มาครบทุกคนแล้วกันเนาะ
มาบอกว่าด้วย
งานอย่าลืมส่งนะคะ
กลัวกลัวจะนอนไม่หลับ
วันนี้ก็
ถ้านอนหลับก็นอนไป
แยกทำงานได้เลยเพราะในห้องเขาก็จะมาส่งงานแล้ว
นอนไม่หลับก็ หลุดลืมลุก อย่างสันนอนไม่มีใครก็ว่าอะไรเลย
อ่าหรือถ้าใครยังไม่ออกก็
เพราะเคยเลยถ้าเคยนอนอย่างเงี้ยบางทีมันจะนอนไม่หลับเว้งว้าง
จะถามอะไรก็ได้แต่ครูยังค้างไว้แบบนี้แหละถ้านักเรียนไม่คือไม่สะดวกก็ออกได้เลยนะคะ